บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกมีเจ็ดข้อนี้ไม่ได้เงินสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ และ สามพันสองร้อยสามสิบ บาท ดูเลยตัวคุณได้ไหมได้กี่บาท วิธีที่คุณจะเช็คง่ายๆคือคุณมีเจ็ดข้อนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีเจ็ดข้อนี้คุณไม่ได้เงินในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเอาง่ายๆส่วนจำนวนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณจะได้เท่าไหร่เพราะแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้ครับ มาเช็คไปพร้อมกันเลยว่าเจ็ดข้อนี้คุณมีหรือเปล่านะฮะ โอเค ข้อที่หนึ่งครับถ้าคุณมีก็คือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินเนี่ยพูดง่ายๆคือคุณอาจจะลงทะเบียนผ่านก็จริงแต่คุณสอบคุณสมบัติไม่ผ่านยืนยันตนไม่ผ่านหรือไม่ว่าจะคุณจะลงทะเบียนไม่ผ่านตรวจสอบสมบัติก็ไม่ผ่านยืนยันตนไม่ผ่านนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแต่การยืนยันตัวตนไม่ได้ในเวลาที่เขากำหนดนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีผลที่สำคัญมากๆที่จะส่งผลให้คุณได้หรือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ชี้วัดชี้แบบชัดๆไปเลยว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะครับ การที่คุณไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือคุณจะไม่ได้เงินตรงส่วนตรงนี้นะครับมันก็เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้แต่หลายท่านไม่เข้าใจนะครับนึกว่าได้นะซึ่งหลายคนถามว่าลงทะเบียนจะเปิดเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่มีการกำหนดนะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง คุณมีหรือเปล่าไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมถ้าใช่ก็ไม่ได้เงิน ข้อที่สองยืนยันตนสำเร็จไม่ทันในช่วงยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงยี่สิบหกตุลาคมนะครับคือการยืนยันตนเนี่ยเขามีการกำหนดให้คุณยืนยันตนในทุกๆเดือนแต่ใน ครั้งนี้ในรอบที่จะได้หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะเป็นในรอบ ที่เป็นยืนยันตนในกรอบเวลายี่สิบเจ็ดกันยายนหกถึงยี่สิบหกตุลาคมหกนะครับ มีรอบประกาศผลเนี่ยก็คืออันนี้คือรอบประกาศผลอุทธรณ์ผลเมื่อวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกนะครับจะต้องเป็นรอบอุทธรณ์ผลตรงนี้เท่านั้นด้วยนะครับไม่ใช่เป็นรอบอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นผลให้ตรงดูที่ผมขีดสีเขียวนะครับ ในช่องนี้ช่องนี้ ช่องที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงยี่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะได้ใช้เงินนะแล้วจะได้ย้อนหลังเนี่ยเจ็ดบวกหนึ่งเดือนคือเจ็ดเดือนย้อนหลังแล้วก็เดือนพฤศจิกายนอีกหนึ่งเดือนเป็นแปดเดือนย้อนหลังซึ่งเงินตรงนี้เงินย้อนหลังเนี่ยคือเงินซื้อสินค้าธงฟ้านะครับ เจ็ดบวกหนึ่งก็คือแปดเดือน ก็คือแปดคูณสามร้อยตรงนี้ก็จะได้ เท่ากับแปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อยบาท นะ ในกลุ่มนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตัวตนสำเร็จไม่ทันคำว่าไม่ทันในที่นี้ผมอธิบายง่ายๆคือคุณอาจจะยืนยันตนในช่วง ยี่สิบหก กันยา ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง กันยา หรือคุณยืนยันตนเลยนะครับ ยี่สิบหก ตุลาก็คือเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาเป็นต้นไปไอ้ตรงนั้นเนี่ย คือไอ้ที่ยืนยันตนก่อนเนี่ยคุณอาจจะได้อยู่นะครับแต่จะได้เงินในยอดของสามร้อยบาทนะ ไม่ได้ได้ย้อนหลัง เหมือนกับกลุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนช้าไปตรงส่วนตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้เลย อันนี้เคลียร์กันเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับคือพูดง่ายๆยืนยันตนยี่สิบเจ็ดตุลาเป็นต้นไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย ไม่ได้คุณจะไม่ได้เงิน ใดๆเลยนะครับเพราะว่าเลยเวลาแล้ว นะครับก็ อาจจะได้แต่จะได้ น้อยกว่านี้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีครับ ข้อที่สองยืนยันสำเร็จไม่ทันในช่วงนี้ ข้อที่สามยืนยันตนสำเร็จไม่ทันในช่วงยี่สิบเจ็ดกันยาถึงยี่สิบหกตุลานะครับจะคล้ายกับข้อเมื่อกี้แต่ตรงนี้เนี่ยผม มันจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่ม อุทธรณ์ผลที่ประกาศผล ในช่วง วันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เหมือนกันเป็นกรอบเวลาเดียวกันเลยยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงยี่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับแต่จะต้องยืนยันตนในช่วงนี้แล้วก็จะได้ใช้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเดือนนะครับ ก็จะแปดคูณสามร้อย ซึ่งคุณจะได้เงิน สองพันสี่ร้อย โดยถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนในกรอบเวลาก่อนหน้านี้ยี่สิบเจ็ดกันยาก็คืออาจจะเป็นยี่สิบหกกันยายี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ถ้าเป็นเดือนในเดือนรอบก่อนนะครับคุณก็จะได้สามร้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนยี่สิบเจ็ดตุลาอะไรเป็นต้นไปเนี่ยก็ไม่ได้เงิน อ่านี้เหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะในกลุ่มนี้ ดังนั้นครับ ตรงนี้ก็ฝากกับทุกท่านด้วยถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนไม่ทันในช่วงนี้ก็ไม่ได้เงิน เท่ากับคืออาจจะได้ได้สามร้อยอาจจะไม่ได้ สองพันสี่ร้อย นะโดยคนที่จะไม่ได้เลยคือยืนยันตนยี่สิบเจ็ดตุลาเป็นต้นไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตุลาเป็นต้นไปจะไม่ได้เงิน ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีว่าใครได้เท่าไหร่นะ สี่เนี่ยไม่เคยได้รับเงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะได้เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น สองพันหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย เงินซื้อสินค้านะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะได้สามร้อยมาก่อน ไม่ว่าจะถ้าคุณไม่เคยได้เงินมาก่อนเลยก็หมายความว่าคุณไม่เคยได้บัตรมันก็จะไม่คุณไม่ได้เงินง่ายๆข้อนี้อันนี้เคลียร์นะข้อสี่ ข้อห้าคือ การจำรหัสพินได้เนี่ยสำคัญมากถ้าคุณจำรหัสพินไม่ได้คุณก็ใช้เงินไม่ได้ อันนี้ย้ำถ้าจำไม่ได้ก็ไปธนาคารกรุงไทยเพื่อแก้ไขนะครับ แก้ใหม่ให้จำได้ หก ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่อันนี้เข้าใจกันง่ายๆไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ใช้ไม่ได้ถ้าคุณมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ใช้ได้ ดังนั้น ถ้าบัตรประชาชนรุ่นใหม่คุณหายหรือหมดอายุให้ไปทำบัตรใหม่ให้เรียบร้อยแล้วไปยืนยันตนใหม่เพื่อจะกลับมาใช้เงินได้ แล้วก็ข้อเจ็ดข้อสุดท้ายคือคุณอาจจะเคยทำผิดกฎนะครับอาจจะเคยแลกเงินสดหรือเคยทำอะไรก็แล้วแต่ ในครั้งนี้เนี่ยในเดือนพฤศจิกาถ้าคุณเงินไม่เข้าคุณอาจจะโดนระงับการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปนะครับหรือคุณอาจจะมีรายได้ที่เกินและคุณแจ้งยกเลิก บัตรไปมันก็จะ อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ คือทำให้คุณเนี่ย ไปยกเลิกไม่เอาเงินตรงนี้ก็จะคุณก็จะไม่ได้อ่ะอันนี้ก็เคลียร์เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะครับนี่คือข้อที่เจ็ด อันนี้คือเจ็ดข้อนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีข้อใดข้อหนึ่ง คือก็จะไม่ได้เงินนะเคลียร์นะครับ อ่าอันนี้คือเงินที่เข้านะครับอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆมันจะมีอยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มที่ ยืนยันตัวตนนะครับถ้าคุณยืนยันตนในเวลาปกติเนี่ย ก็คือก่อนเดือนก่อนหน้าเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้ามาก่อนคุณก็จะได้สามร้อยอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ส่วนถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนในกรอบเวลาที่ตรงนี้นะช่วงยี่สิบเจ็ดกันยายนยี่สิบหกตุลาคมแต่ต้องเป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์ในยี่สิบแปดสิงหานะครับและก็รอบประกาศผลอุทธรณ์ ใน สิบเจ็ดกรกฎาคมเท่านั้นนะถึงจะได้เงิน สองพันสี่ร้อย นะครับโดยยอดถ้าเกิดว่าคุณได้เนี่ย มันจะเป็นยอดดังนี้ ก็คือ เงินอันแรกคือสามร้อย กับ สองพันสี่ร้อย ซึ่ง สองพันสี่ร้อย มาจาก เงินที่ผมบอกว่าได้ย้อนหลังเจ็ดเดือนบวก เดือนพฤศจิกายนนะครับตรงนี้ต้องเป็นเดือนพฤศจิกา ผมเขียน พอดีอธิบายให้หลายๆท่านทราบนะครับจะได้ไม่งงโอเคพฤศจิกายน โอเคก็จะได้ย้อนหลังเจ็ดเดือนบวกพฤศจิกายนอีกหนึ่งเดือนนะครับ เป็นแปดเดือน แปด สามร้อยคูณแปด สองพันสี่ร้อย คือคุณจะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนคุณจะได้เงินตรงนี้ อ่าอันนี้เคลียร์และเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเงินแรกเงินที่สองเนี่ยคุณจะได้อีกก็คือเงินกาหุงต้ม ซึ่งตรงนี้ได้แปดสิบบาท ก็แปดสิบบวกไปเป็นสามร้อยแปดสิบกับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับคุณจะได้เงินเป็นตรงนี้ค่าหุงต้ม แล้วก็เงินสุดท้ายคือเงินค่าเดินทางซึ่งหลายท่านบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่แนะนำว่า คุณต้องไปหาโอกาสใช้นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ย การใช้เนี่ยมันไม่ยากครับ คุณก็จะต้องหาที่ที่รถที่คุณเดินทางรถไฟก็ได้นะ ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบ กับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีเยอะดีกว่าไม่มีนะครับกันอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น สามพันสองร้อยสามสิบ ครับ นี่คือเงินที่ได้ครับ มีสองยอดแหละ เอาง่ายๆคือตอนนี้มีสองยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือ สามพันสองร้อยสามสิบ คุณจะได้สักยอดหนึ่ง ไม่ได้ทั้งคู่นะ หรือนะ อันใดอันหนึ่งที่คุณจะได้นะครับ อันไหนที่คุณจะได้ จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือ สามพันสองร้อยสามสิบ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผ่าน คือคุณเป็นแบบไหนนะครับ นะ ผมอธิบายเข้าใจแล้วนะ ถ้าคุณฟังแล้วยังงงตรงประเด็นไหนนะครับ ข้อไหนก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าคุณเช็คว่าคุณมีเจ็ดข้อนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ย ก็จะได้เงินนะ ถ้ามีก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งคือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ได้เงิน สอง ยืนยันตนสำเร็จไม่ทันใน ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้ สามร้อย แต่ถ้าเกิดว่าหลังเป็น ยี่สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไปเนี่ย อันนี้ไม่ได้เงินเลยนะครับ สาม ก็เหมือนกันนะ ถ้า ยี่สิบหก ตุลาคมก็ไม่ได้เงิน แต่ถ้าหลังเป็น ยี่สิบหก กันยายน อะไรก็จะได้เงิน สามร้อย นะครับ ได้ยอดน้อยกว่า เหมือนกัน สี่ ไม่เคยได้รับเงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้เงินละ เพราะว่าคุณยืนยันตนยังไม่สมบูรณ์ ก็จะไม่ได้เงิน ห้า จำรหัสพินไม่ได้ก็ใช้เงินไม่ได้ ต้องจำให้ได้ หก คือไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ แล้วไปยืนยันตนให้เรียบร้อยถ้าบัตรหาย เจ็ด ครับ ถ้าเคยทำผิดกฎนะ ก็จะโดนตัดบัตรไป ตรงนี้นั่นเองครับ นี่ข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดต จะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ถ้าฟังแล้วยังสงสัยในประเด็นไหนก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ ยังมีเงินที่คุณจะเข้าอีกนะครับ ในวันที่ หก พฤศจิกายนนะ อยากให้คุณไปดูหลังวิดีโอนี้